อยากผิวขาวทำยังไงดี น้อยมี 5 วิธีดูแลผิวให้ขาวนะคะ ก่อนไปฟังฝากกดหัวใจฝากกดติดตามช่องให้น้อยด้วยนะคะ ไปฟังกันเลยค่ะเคล็ดลับแรกก็คือให้งดโดนแดดนะคะ ให้งดอยู่กลางแจ้งนานๆงดแสงแดดเอาง่ายๆเวลาออกไปไหนถ้าจะเป็นไปก็ให้ใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวกางร่มหรือใส่หมวกอะไรก็ได้อย่าให้ผิวเราโดนแดดเด็ดขาดนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือให้เลือกครีมบำรุงผิวที่มีเพิ่มความชุ่มชื่น แล้วก็ให้เน้นไปทางที่ช่วยในเรื่องขาวกระจ่างใสแล้วก็ให้ทาทุกๆ ครั้งหลังอาบน้ำเช้าเย็นนะคะ แนะนำให้ตอนเช้าหลังลงครีมบำรุงเสร็จให้ตามด้วยครีมกันแดดทุกๆครั้งนะคะ และแนะนำให้เลือกครีมกันแดดที่มีค่า SPF 50 ขึ้นไปนะคะ เพื่อประสิทธิภาพป้องกันแสง UV ได้ดีนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือให้สครับผิวนะคะสครับผิวสัปดาห์ละ 2 ครั้งเพื่อผลัดเซลล์ผิวเก่าให้หลุดลอกแล้วก็เซลล์ผิวใหม่สร้างขึ้นมาก็จะได้ผิวก็จะได้ขาวไวนะคะ ข้อที่ 4อย่าลืมนะคะ ข้อที่ 4 ให้ดื่มน้ำให้เยอะๆแล้วก็ให้ดื่มน้ำผักผลไม้ด้วยให้เยอะๆเพราะว่าการดื่มน้ำเพียงพอผิวเราก็ชุ่มชื่น การที่เราดื่มน้ำผักผลไม้ก็จะมีเติมวิตามินให้กับผิวของเราน้ำผักผลไม้ได้ทั้งสุขภาพด้วยนะคะ ข้อที่ 5 ก็คือ หาอาหารเสริมช่วยผิวขาวนะคะ มาช่วยอีกแรงนะคะ ก็คืออาหารเสริมก็มีคอลลาเจนแล้วก็ทานวิตามินซีวิตามินอ e พวกนี้ช่วยในเรื่องผิวทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเราทำ5เคล็ดลับที่น้อยมาบอกวันนี้รับรองผิวขาวแน่ขาวชัวร์ขาวจริงสุขภาพดีด้วยนะคะ ไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆไปเข้าคอร์สอะไรนะคะ ก็คือขาวชัวร์ลองเอาไปทำดูนะคะ